ต๊ะ นารากรติยายนค่ะ คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะว่าเริ่มจากการเป็นพิธีกรในรายการนอกสถานที่มาเป็นผู้ประกาศข่าว มีรุ่นน้องคนหนึ่งเนี่ยเขาแนะนำคือเขารู้ว่าเอ้ยพี่ต๊ะพี่ต๊ะซื้อครีมใช้เนี่ยซื้อสกินแคร์ใช้เนี่ยมันเยอะนะเดือนหนึ่งหลายหมื่นเขาบอกว่านี่ลองเอานี่เลย วาย แปด ไปใช้เขามาให้ลองใช้ถามว่าพอเขาให้ลองใช้เนี่ยใช้เลยไหมยังค่ะไม่เชื่อคนง่ายอะค่ะเป็นคนที่แบบว่าใครอย่ามาหลอกง่ายๆค่ะจะใช้อะไรนั้นศึกษาด้วยตัวเองค่ะ พอศึกษาแล้วว่าหนึ่งเป็นสารสกัดจากธรรมชาติจริงๆได้รับรางวัลการันตีรางวัลนั้นมีจริงๆได้รับรางวัลจริงๆนะคะพอเราศึกษาเสร็จแล้วเราก็ต้องมาลองใช้กับตัวเองตัดสินใจว่าอะลองใช้ดูถ้าไม่ดีก็เลิกใช้ ที่รู้สึกทีแรกก็คือว่านี่เลยค่ะเนื้อของเขาเนี่ยมัน แน่นมันหนึบมันนวลค่ะนะคะมันรู้สึกเหมือนว่ามันเป็นบาล์มอะค่ะถูๆไปบนหน้าเนี่ยนะคะชอบค่ะชอบเนื้อแบบนี้มันให้ความรู้สึกว่ามันสดชื่นนะคะแล้วก็มันเกาะผิวมันลูบไล้แล้วมันก็แบบว่าง่ายมันซึมง่ายนะคะเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าคืนไหนที่จะรู้สึกว่าพักผ่อนน้อยหรือว่าผิวแห้งเนี่ยต้องก็จะโปะเยอะหน่อยคล้ายๆกับว่าเป็นมาร์คค่ะมาร์คแล้วก็จะได้นอนหลับไปเลยค่ะ พอคืนแรกใช่ไหมอ่ะพอใช้เสร็จเสร็จแล้วเราก็นอนหลับปกติพอตื่นเช้ามาสิ่งแรกที่เราทำก็คือล้างหน้าความรู้สึกแรกคือมันใสๆอ่ะมันรู้สึกว่าหน้ามันเนียนมันสดชื่นหน้าขาวอ่ะตื่นมาก็หน้าขาวใสแล้วก็เออโอเคนะดีแล้วก็มันมีความรู้สึกว่ามันลื่นนะคะโอเคผ่านสำหรับคืนแรกค่ะ ใช้ติดต่อกันมาสามเดือนแล้วนะคะผลลัพธ์ที่ได้ก็คือว่านอกจากความชุ่มชื้นเป็นครีมบำรุงก่อนนอนแล้วรู้สึกได้ว่ากระมันจางแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าใช้คืนเดียวหรือว่าอาทิตย์เดียวเนี่ยกระจางเลยนะเราจะค่อยๆสังเกตค่ะค่อยๆสังเกตว่ามันค่อยๆจางค่ะใช้เวลาก็ สองสัปดาห์ขึ้นไปถึงจะค่อยๆจางนะคะ หนึ่งก็คือไม่ขี้เกียจทาครีมก่อนนอนสองก็คือว่าเรารู้สึกว่าฝ้ากระที่เราเป็นเป็นรอยเป็นจุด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 บนหน้าเนี่ยมันจางมันค่อยๆจางลงนะคะแล้วก็ผิวก็คือชุ่มชื้นเวลาเจอช่างแต่งหน้าเขาแต่งหน้าเขาจะบอกเฮ้ยพี่ต๊ะทำไมหน้ามันดูแบบว่าหน้ามันดูอิ่มใสดีไปทำอะไรมาเราก็จะแนะนำเข้าไปแบบนี้ค่ะ ใครที่ใช้ครีมบำรุงมาหลายแบบและเปลี่ยนมาก็ยังไม่ถูกใจอยากให้ลองเปิดใจลองใช้ วาย แปด ดูนะคะอาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่คุณจะได้ใช้แบบต่อเนื่องไปตลอดเลยนะคะไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยใช้แล้วมันจะกระเป๋าฉีกหรือเปล่านะคะราคาแค่นี้คนไทยจับต้องได้ค่ะ